สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันค่ะ วันนี้ครูพันธุ์จะทำน้ำพริกแคบหมูค่ะพี่น้อง อยากกินค่ะ ตอนนี้กำลังเจียวหอมอยู่ค่ะ เจียวหอมแซ่บๆกำลังเจียวหอมอยู่ค่ะ เจียวหอมเจียวกระเทียมให้เหลืองค่ะ แซ่บๆด้วยค่ะมือนี้ ทำน้ำพริกแคบหมู เจียวหอมเจียวกระเทียมค่ะ ตอนนี้กำลังเจียวหอมอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง เจียวหอมอยู่ ทำแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วค่ะ ทำไม่นานน้ำพริกแคบหมู ขอให้วัสดุอุปกรณ์เราครบ ก็คือเจียวหอมให้เหลือง เจียวกระเทียม โอเคค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ พอค่ะ อ่ะ ไป แล้วก็หั่นใบมะกรูดเป็นฝอยๆ คุณฤทธิ์เป็นลูกมือให้ค่ะวันนี้ ไม่ต้องเอาสวยขนาดนั้น ใหญ่กว่านี้นิดนึง เริ่มจะแห้งแล้วค่ะ เริ่มจะแห้งแล้ว ไอ้หอม หอมเนี่ยเขาจะมีน้ำมันเยอะหน่อยนะ อร่อยตรงนี้แหละค่ะ ตรงเจียวหอม เจียวกระเทียมนี่แหละค่ะ น้ำพริกแคบหมูด้วยค่ะเด้อ แซ่บๆนำกันกับมือนี่ นี่ค่ะ พอเหลืองแล้วเราใส่ กระเทียมลงไปเลยค่ะ กระเทียมสับ เจียวผสมกันเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สองกษัตริย์เลยค่ะ พอหอมเรา เริ่มเหลืองเราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวเลยค่ะ คุณฤทธิ์คะ เอาโคกโคกมาเลยค่ะ โคกตำพริก โอ้โห หอมมากเลยค่ะ พริกนั่นเลยค่ะในขวดตำหมดเลยค่ะ เจียวหอมใกล้จะสุกเราก็เอาเทียมลงไปเจียวเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แซ่บๆเลยค่ะมื้อนี้ เริ่มหอมแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ ตำเลยค่ะ หาที่ตักก่อน อีกนิดนึงนะคะเนี่ย เจียวให้หอมหอม มะกรูดลงไปด้วยค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยเลยค่ะ ให้หอมหอม เสร็จแล้วค่ะ ตักเลยค่ะ ตักพักไว้ก่อน นี่ค่ะ ก็จะเป็น หอมกระเทียม หอมกระเทียม หอมเจียวกระเทียมเจียวค่ะพี่น้อง สุดยอดความหอมเลยค่ะ ปั๊บเราใส่จานไว้นี่ค่ะ พักใส่จานไว้ ปั๊บ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะพอแล้ว พอแล้วค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ หอม พี่ฤทธิ์ขากล้องมาทางนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ามาดูนะคะอุปกรณ์คุณฤทธิ์ขาแพนมาดูตรงไอ้แคบหมูดูอะไรเนี่ยค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ พริกยังไม่ได้ทอดนะคะครูพันก็ตำแล้วมาใส่เลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ จะมี แคบหมู มีกระเทียมเจียว หอมเจียวนี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเจียวไอ้ พริกอยู่ค่ะให้พริกหอมๆก่อน คำพันตำพริกนะคะตำพริก ตำพริกแห้งไม่ต้องไม่ต้องทอดนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้ ตำพริกแห้งตอนนี้เรากำลังมาเจียวพริกให้หอมๆก่อน นี่ค่ะ ใส่เลยค่ะก็จะหอมนิดนึง ปั๊บนี่ค่ะ อ่าพอแล้วค่ะใส่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมเจียวหอมเจียวลงไปเลยนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะมีน้ำตาลน้ำตาลทรายเกลือปลายนิ้วหยิบ น้ำตาลทรายเกลือปลายนิ้วหยิบปิดไฟเลยค่ะปึ๊บปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็ใส่อย่างไวเลยค่ะแคบหมู ปั๊บนี่ค่ะ นี่ค่ะ ผสมคลุกเคล้ากันเลยค่ะ เราต้องทำอย่างเร็วเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลเราจะ น้ำตาลเราจะไหม้ ถ้าน้ำตาลไหม้ก็จะกลายเป็นตังเมค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ก็จะอร่อยอร่อย อันนี้คือวิธีการทำน้ำพริกแคบหมูค่ะ สูตรเด็ดคมพันตุลากันค่ะนี่ค่ะหอมแล้วปะเนี่ยพี่น้อง อ่าคุณเล็กขาตั้งกล้องไว้แล้วก็ขอถาดกลมค่ะ อร่อยรสรสเลยนะคะ เดี๋ยวคมพันจะ ใส่จานให้ดูค่ะใส่ถาดกลมค่ะพี่น้อง น้ำพริกแคบหมูสูตรคมพันตุลากันค่ะ แซ่บๆเด้อค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ แต่นี่คือปิดไฟแล้วนะคะ ผสมก็ ปิดไฟเรียบร้อย ถ้าไม่ปิดรับรองเลยน้ำตาลเนี่ย น้ำตาลจะไหม้แล้วก็จะเหนียว ก็ไม่อร่อยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เลิศเลยด้วยค่ะเนี่ยน้ำพริกแคบหมู คมพันตุลากัน ขั้นตอนเราก็เจียวหอมเจียวกระเทียม เจียวหอมเจียวกระเทียมด้วย ใส่น้ำตาลทรายใส่เกลือไปเนี่ยหยิบผงนัวนิดหน่อย แล้วก็พริกก็ตำตำพริกแห้งแล้วก็มา มาทอดใส่น้ำมันนิดนึง ถ้าเราทำเป็นพริก พริกทอดพริกป่นรับรองมันก็จะ ไหม้ไปอีก นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ อ๋อเทแล้วนะคะ ใส่ถาดเลยค่ะนี่ค่ะคุณเล็กค่ะ ให้ เอฟ ซี เราดูเลยค่ะ น้ำพริกแคบหมูค่ะพี่น้อง โอ้ สดๆเลยเด้อค่ะพี่น้องคนนะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องคนนะ โอ้ ได้ถาดหนึ่งพอดีเลยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แซ่บๆนำกันนะคะพี่น้องนี่ค่ะ เลยค่ะถ่ายให้ เอฟ ซี เราดูหน่อยค่ะ ใกล้ๆเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ